ความเข้าใจชีวิต
อ่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทีมงานอ่าปลูกหญ้าให้น้องสุพจน์นะคะ วันนี้
อ่า
อ่า <laughs> คุณยายปากแดง <laughs> วันนี้เตรียมหญ้าไว้ปลูกให้น้องสุพจน์นะคะ วันนี้เตรียมหญ้าค่ะ วันนี้ หาหญ้ามาเตรียมไว้ปลูกค่ะ อ่าอันนี้เอาเอาไว้ให้น้องสุพจน์กิน อันนั้นเอาไปปลูกค่ะ เอาไปปลูกโอ้
ต้นมันไปปลูกค่ะ
ค่ะต้นไปปลูก
ทุกวันเถอะมาเอ้ย
<laughs> ปลูกหญ้าให้น้องสุพจน์นะคะ